สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณของ บ้านเปือยนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านเปือยที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้าน คูซอดนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม ถนนสวยอีก เส้นหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นั่นก็คือ ถนนสาย บ้านคูซอดมุ่งหน้าไปยังบ้านแก้งนะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้าสู่ บ้านคูซอดแล้วนะครับ แยกคูซอด แยกไฟแดง เมื่อก่อนบริเวณนี้ยังไม่มีไฟแดงนะครับ เพิ่งมีเมื่อปี มีไฟแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ผมใช้เส้นทางจากบ้านหนองโนมานะครับ แล้วก็มาถึง แยกคูซอดนะครับ หรือว่าแยกบ้านคูซอด ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางนี้นะครับ ถ้าไปทางขวาก็จะไปยังบ้านแก้ง อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงไปก็เข้าเขตอำเภอ อุทุมพรพิสัยไปราศีสไลได้เช่นกันนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็เข้าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือแยกไฟแดงบ้านคูซอดนะครับ หรือว่าแยกคูซอด ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสี่แยกที่มีความเจริญทีเดียวนะครับ มีปั๊มปตท.ใหญ่อยู่บริเวณนี้ แล้วก็มี เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เข้าสู่ถนนเส้นนี้แล้วนะครับ ถนนสาย บ้านคูซอดไปยังบ้านแก้ง อำเภอยางชุมน้อยครับ มีปั๊มปตท.ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงบริเวณแยกคูซอด และถนนก็สวยงามทีเดียวครับ ปั๊มปตท.ปั๊มนี้สวยงามครับ มีวิวทิวทัศน์ ต้นมะพร้าวนะครับ ที่สวยงามมากๆครับ แล้วก็จะผ่านมายังบ้านโนนทรายนะครับ วันนี้ลมแรงมากๆครับวันนี้ สองข้างทางก็เห็นชาวบ้านนำพืชผักสวนครัวหรือว่าแตงโมนะครับ มาวางจำหน่ายครับ แตงโมที่ชาวบ้าน บริเวณนี้ปลูกเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ